วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลามีทหารกองเกียรติยศนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้าแม่ทัพภาคที่สี่ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารวิจัยนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีการแพทย์คณะแพทยศาสตร์ซึ่งได้รับการออกแบบให้เป็นอาคารเพื่อสนับสนุนงานวิจัยและนวัตกรรมทางการแพทย์แบบครบวงจรมีขนาด สิบสี่ ชั้นพื้นที่ใช้สอยกว่า สี่หมื่นห้าพัน ตารางเมตรเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในอาคารประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนและบริหารวิจัยหลายหน่วยงานอาทิศูนย์วิจัยการแพทย์ปริวัติเป็นหน่วยงานเชื่อมโยงงานวิจัยทางคลินิกและวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ภายในศูนย์มีธนาคารชีวภาพจัดเก็บตัวอย่างทางชีวภาพอันได้แก่ตัวอย่างชิ้นเนื้อเลือดและสารคัดหลั่งอื่นๆของอาสาสมัครอย่างเป็นระบบได้มาตรฐานถูกต้องตามหลักจริยธรรมเพื่อใช้ในการวิจัยทางการแพทย์ในอนาคต ห้องปฏิบัติการกลุ่มวิจัยโรคติดเชื้อและเชื้อก่อโรคอุบัติใหม่เพื่อรองรับการศึกษาวิจัยกลุ่มโรคติดเชื้อหาแนวทางการรักษาป้องกันการพัฒนาวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพ และห้องปฏิบัติการวิศวกรรมชีวการแพทย์และเทคโนโลยีทางการแพทย์ได้รับการจัดสรรให้เป็นพื้นที่ระบบนิเวศวิจัยที่สำคัญสำหรับการวิจัยและการเรียนการสอนในระดับปฏิบัติการของหลักสูตรวิศวกรรมชีวการแพทย์เป็นหลักสูตรแรกในประเทศไทยที่ตั้งอยู่ในโรงเรียนแพทย์มุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรมระดับสูงเพื่อแก้ปัญหาสาธารณสุขประกอบไปด้วยห้องปฏิบัติการวิศวกรรมชีวการแพทย์ในด้านต่างๆจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังภายในอาคารทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรในราชอาณาจักรไทย นิทรรศการพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงินจำนวน แปดสิบ ล้านบาท จากการบริจาคของประชาชนในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และรายได้จากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ให้แก่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ โดยเฉพาะอุปกรณ์การรักษาผู้ป่วยมะเร็งจำนวน ห้า รายการประกอบด้วย เครื่องตรวจอวัยวะด้วยสารรังสีและเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เครื่องเอ็กซเรย์เต้านมระบบดิจิตอลแบบ สาม มิติ เครื่องเอ็กซเรย์ทั่วไปแบบดิจิตอล เครื่องอัลตราซาวด์และเครื่องเอ็กซเรย์ดิจิตอลแบบเคลื่อนที่ เพื่อรองรับและยกระดับการรักษาผู้ป่วยมะเร็งในภาคใต้ นิทรรศการผลงานนวัตกรรมเซลล์บำบัด พี เอส ยู ซี ดี ไนน์ทีน คาร์ ที เซลล์ หนึ่งในการวิจัยที่โดดเด่นและเป็นประโยชน์ กับผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลือง และโรคแพ้ภูมิตนเองที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาแบบมาตรฐาน ให้กลับมามีโอกาสหาย หรือทำให้โรคสงบได้นานขึ้น ซึ่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้คิดค้นขึ้น โดยการทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดทีลิมโฟไซต์มีคุณสมบัติสร้างตัวรับเฉพาะที่สามารถจดจำและกำจัดเซลล์มะเร็งในร่างกายของผู้ป่วยได้เอง ซึ่งคาร์ทีเซลล์จะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนมากขึ้น และคงอยู่ได้นานในร่างกายผู้ป่วย ทำให้มีประสิทธิภาพในการกำจัดเซลล์มะเร็งได้ดียิ่งขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการต่อยอดการรักษาผู้ป่วย สิบเอ็ด คน พบว่าผู้ป่วยทุกคนมีอัตราการตอบสนองแบบหายขาด และมีผลแทรกซ้อนน้อย การรักษาด้วยวิธีนี้เป็นการรักษาที่ได้มาตรฐานเทียบเท่าต่างประเทศ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านบาทต่อคน ทำให้ผู้ป่วยในประเทศไทยไม่สามารถเข้าถึงการรักษาชนิดนี้ได้ การพัฒนา พี เอส ยู ซี ดี ไนน์ทีน คาร์ ที เซลล์ ในประเทศไทย ไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จทางการแพทย์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนศักยภาพของบุคลากรในการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยอีกด้วย ทั้งนี้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีพันธกิจสนับสนุนและส่งเสริมงานวิจัยทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพที่มีคุณภาพระดับสากลบนพื้นฐานของวัฒนธรรมการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อนำองค์ความรู้มาใช้พัฒนาคุณภาพการให้บริการประชาชนในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้